เฮ้ยเด็กใหม่วะ
<laughs> มีตังค่าขนมป่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงใครวะ
ผมชื่อตั้งครับ
ตั้งไหนวะเอาเป็นว่าพวกกูคุมป.4/2
ตั้งไหนวะ
แล้วมึง
สวัสดีครับ
ตั้งอะไรวะมึงอะไรตั้งวะ
ตั้งอะไรวะตั้งแต่วันวาดอยู่โรงเรียนยุพราชกูมาเรียนอยู่ที่นั่นได้หนึ่งไตรมาสปีก่อนอาละวาดโดนให้โอวาทย้ายโรงเรียนไป2ทีเพราะไม่มีมารยาทชอบทะเลาะวิวาทชอบใช้อำนาจชอบแอบหนีเที่ยวไม่มีใบอนุญาตวันก่อนมีคนมาห้ามกูกูเลยบอกว่ามึงพลาดแล้วก็ต่อยองคชาตมันเด็หยิกหมา
ทำมาแล้ว
ตัดหน้า
ทำมาแล้ว
เด็ดหญ้า
ทำมาแล้ว
เดินบนถนนไม่ใส่ผ้ากูก็ทำมาแล้วเถียงครู
ทำมาแล้ว
จับงู
ทำมาแล้ว
กังฟู
เรียนมาแล้ว
เดินไปผลักมาสคอตหมีโพโกนี่โคตรจะเก่ากูท่องกอไก่ขอไข่ในแบบของกูพวกขอคนขอควายแม่งต้องฉิบหายถ้าคิดจะบวกกับกูตะปะตักปักตีนมึงโดพอสำเภาล่องมึงลงโคคอระคังฟาดมึงเต็มโหทอทหารจะมึงปรับทัศนคติถ้าไม่เชื่อมึงก็ลองดู
เชี่ยมึงกล้าบอกว่าวะไม่รู้
แต่คนสุดท้ายที่ลองอ่ะโดนกู จุดไฟร้านน้ำมันแบบสุดใจอยากรู้มากเรื่องกูมึงเข้าไปเว็บมวยปล้ำแล้วขุดไปกูตะโกนด่าสุดไม่ปากของมึงอ่ะอุดไปยืนด่ามึงจนรถไฟฟ้าเลิกวิ่งกูเดินกลับบ้านแม่งโคตรจะสุดไกลมึงกำลังจะตายมึงจะตายไปสบายแต่กระจายกูยังมีสมุนอีกร้อยที่ทำให้มึงน่ะวอดวายแต่กระจายสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติมันต้องมีพวกกูน่ะอันตราย พกสีขาวไปทุกที่วาดเป็นทางม้าลายอยากจะข้ามตรงนี้กูต้องได้ข้ามเห็นไหมว่ากูน่ะอันตรายพูดไม่ออกเลยดิหน้ามึงมีจุดจุดจุดอะ มึงไม่เก่าแล้วเหรอทำไมมึงจุดจุดจุดเงียบดิตอนแรกมึงเสียงดังทำไมตอนนี้มึงจุดจุดจุดอะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอทำไมจุดจุดจุดอะพูดไม่ออกเลยดิหน้ามึงมีจุดจุดจุดอะ มึงไม่เก่าแล้วเหรอทำไมมึงจุดจุดจุดอะเงียบดิตอนแรกมึงเสียงดังทำไมตอนนี้มึงจุดจุดจุดอะจุดสีแดงซะด้วยหน้าผากมึงมีแต่จุดจุดจุด
สุดยอดที่มึงพูดมานี่จริงปะเนี่ย
ไม่จริงอะอ้าว